คือเขาขุดไปถึงขั้นว่ามีการเขียนจดหมายรัก ฉันเรียนรู้ที่จะไม่ยอมแพ้ต่อความรัก นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกตกหลุมรักได้แบบนี้ ตอนนี้ฉันมีความสุขที่ได้รักคุณ ฉันรักคุณมากสุสาความรักมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วความรักมันจะต้องไม่ทำร้ายใคร
ずっと前から彼のこと。
บางทีมันก็มีคลิปที่เรา ไม่อยากจะพูด ตอนนี้คลิปแรกที่ผมทำไปอะเรื่องของ Ryoko Hirosue รักแรกในยุค 2000 เนี่ย มีหลายคนเข้าไปเม้นในนั้นว่าแบบเฮ้ยปัจจุบันเขาเป็นชู้อย่างงู้นอย่างนี้ อยากให้คอมเมนต์เหล่านั้นลงมาอยู่ในคลิปนี้แทนก็แล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตเรื่องของ Ryoko Hirosue รักแรกของยุค 2000 ของใครหลายๆคนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนั้นเธอกลายเป็นที่รู้จักในญี่ปุ่นในฐานะของชู้รัก ชู้รักแบบสะเทือนวงการเหลือเกินนะซึ่งก็คลิปนี้ไม่ดิมแสงไม่เปิดไฟไม่ทำอะไรละ สดๆเลยสคริปต์ก็ไม่ต้องมีอะไรละนะเอาแบบสดๆความรู้สึกกันสดๆเลยตอนนี้ก็แล้วกันนะฮะซึ่งเรียวโกะเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ในยุคผมอ่ะก็น่าจะรู้จักเธอมาจากแบบยุค ไอทีวี ไอทีวีก็กำลังดังเลยนะตอนนี้ เรื่องแรกที่มาฉายไทยน่าจะเป็น Beach Boy นะฮะ แล้วก็ Shotgun Marriage อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายในยุคนั้น เรียกว่าเป็นนางเอกที่ในไทยก็ดังมาคู่กับเคียวโกะเลยไหมเคียวโกะอาจจะดูดังกว่าเล็กน้อยนะ แต่ว่าในญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าในยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง Ryoko Hirosue นี่คือแบบผู้เปลี่ยนแปลงยุคอะเขาเรียกกันว่าแบบยุคฮิโรสุเอะบูมนะฮะไปร้านตัดผมก็จะมีแต่รูปเธออะไรอย่างเงี้ย คือยังจำภาพมันได้อะภาพที่แบบเธอมาเรียนที่มหาวิทยาลัย แล้วก็แบบชายหนุ่มที่มหาลัยแตกตื่นแหวกทางให้เธอเดินเข้าไปมันเป็นอะไรที่ทรงพลังมากเลยนะครับ แต่ว่าพอตัดภาพมาจนถึงตอนนี้ หลายๆคนก็คงจะจดจำเธอในฐานะของชู้รักไปแล้วนะฮะ ซึ่งโอเค ประวัติเรียวโกะผมก็คงจะไม่ได้พูดอะไรมากเท่าไหร่ เพราะว่าเคยพูดถึงไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่โอ้ทำมาเมื่อนานมากแล้วนะ แล้วก็ถ้าให้ทำคลิปใหม่เล่าถึงประวัติของเขาตอนนี้ ความรู้สึกก็อาจจะไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่แล้วด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะขอเล่าภูมิหลังของชีวิตรักของทั้งเรียวโกะแล้วก็คุณโทบะ ซึ่งเป็นชู้รักของเขานะฮะ คืออย่าง Ryoko Hirosue เนี่ยก็อย่างที่ผมเล่าไปในคลิปก่อนแล้วว่า เธอก็ผ่านการแต่งงานมาแล้ว 2 ครั้งนะครับ ก็คือครั้งแรกเธอแต่งงานกับนายแบบที่อายุมากกว่า 5 ปีนะในปีเดี๋ยวก่อนนะผมขอดูข้อมูลหน่อยในปี 2003 นะครับ แล้วก็มีลูกชายด้วยกัน 1 คน ก่อนที่จะหย่าในปี 2008 แล้วก็มาแต่งงานกับศิลปินช่างทำเทียนนะก็คือสามีคนปัจจุบันนี้นะครับ ณ ตอนนี้นะเขายังคงเป็นสามีคนปัจจุบันอยู่นะครับ แล้วก็มีลูกกับสามีคนนี้ที่เป็นช่างทำเทียนเนี่ย2 คน เป็นลูกชายแล้วก็ลูกสาว ซึ่งเมื่อปีที่แล้วครับ Ryoko Hirosue ได้รับรางวัลคุณแม่ดีเด่นนะฮะ ซึ่ง ไอรางวัลเนี้ยมันไม่ควรจะมอบอีกแล้วเพราะว่าเอาจริงก็คือชีวิตของความเป็นแม่ทุกคนก็มีความเป็นแม่เหมือนกันที่แตกต่างกันออกไปนะฮะเราก็ไม่รู้จะตัดสินว่าใครเป็นแม่ดีเด่นได้จากที่ไหนนะแต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือไอรางวัลแม่ดีเด่นเนี่ยแจกให้ใครบรรลัยทุกคนนะเหมือนเป็นรางวัลอาถรรพ์แจกปีนี้โอ้โหปีหน้าอื้อฉาวเป็นอย่างนี้มาหลายรายก็ไม่เข็ดกันเนาะส่วนอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นฝั่งที่หลายๆคนไม่รู้จักแล้วก็น่าจะเพิ่งเคยเห็นหน้าเขาเป็นครั้งแรกนะครับก็คือเชฟโทบะนะฮะเชฟโทบะผู้นี้เขาเป็นใครฮะเขาเป็นเชฟมิชลินสตาร์1ดาวนะเห็นอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเขาถือว่าเป็นคนที่ได้รับความนิยมในหมู่เกย์เป็นอย่างมากนะครับคือไอ้ที่เราเห็นเขาแบบดูบึกๆเนี่ยไม่ใช่เขาอ้วนนะเขาบอกว่าที่อยู่ข้างในเนี่ยมันคือกล้ามเนื้อก็เลยทำให้แบบหมู่เกย์ชอบเขามากจนได้รับฉายาว่าเป็นเหมือนกับคณะแห่งวงการเกย์เลยนะฮะก็คือแบบโอ้โหเกย์น่ะเชิดชูเขาเหมือนกับเป็นคณะพูดถึงคณะก็จะเป็นไอดอลแบบที่แบบอยู่สูงเกินเอื้อมของชายหนุ่มอะไรเงี้ยเชฟโทบะก็เช่นกันฮะเป็นคนที่หมู่เกย์นั้นยกให้อยู่เป็นเหมือนคณะของวงการเกย์เลยโดยเขามีร้านอาหารฝรั่งเศสนะครับชื่อดังจองร้านเขาเนี่ยต้องจองล่วงหน้านานมากๆนะครับตัวเชฟโทบะก็ไม่ใช่เกย์นะครับเขาแต่งงานแล้วในปี 2011 มีภรรยา1คนแน่นอนมีภรรยา1คนแล้วก็มีลูก2คนนะครับแล้วก็ภรรยากับลูกเนี่ยก็ปรากฏตัวในคลิปของเขาด้วยในบางครั้งแล้วเรื่องราวที่เขาทั้งสองคนมาเป็นชู้กันเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะอันนี้ผมจะขอสรุปข่าวแล้วก็เล่าให้ฟังก็แล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือเริ่มต้นจากเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนมีข่าวจากทางบุญชุนครับใครรู้จักบุญชุนก็คงจะรู้นะฮะว่าเรื่องใต้เตียงดาราเนี่ยบุญชุนไม่เคยพลาดนะครับเรื่องการแฉแหลกอะไรต่างๆละเอียดเหลือเกินนะอยากให้มาทำข่าวการเมืองไทยเหลือเกินนะฮะคือบุญชุนเนี่ยเขาเผยแพร่ข่าวออกมาในตอนนั้นว่าเรียวโกะฮิโรซุเอะกับเชฟโทบะมิชลินสตาร์1ดาวผู้นี้นั้นแอบมีความสัมพันธ์กันซึ่งในข่าวนะฮะผมขออ่านเลยก็แล้วกันในข่าวเขาบอกว่าทั้งคู่นั้นได้แอบคบกันในช่วงปลายเดือนมีนานะครับโดยมีคนพบว่าเรียวโกะนั้นไปที่ร้านอาหารอีกแห่งหนึ่งของเชฟโทบะนะไม่ใช่ร้านดังๆนะครับในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็มีภาพหลุดครับเป็นเรียวโกะในชุดกางเกงขาสั้นสุดสวยกำลังถูไหล่เชฟโทบะแบบคิกคักคิกคักอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นครับในวันที่3มิถุนายนครับเวลา3ทุ่มเรียวโกะนั้นก็ไปปรากฏตัวที่โรงแรมหรูในกลางเมืองโตเกียวครับคือก็พลางตัวไปอะนะแต่ว่าคือแม่งความเป็นเรียวโกะทุกคนก็จำได้อยู่ดีก็พลางตัวได้ไม่เนียนเลยนะพลางตัวยังไงก็จำได้อยู่ดีนะครับก็คือเธอน่ะไปเช็คอินในโรงแรมครับคือเรียวโกะมาเช็คอินแล้วก็ขึ้นไปโรงแรมก่อนส่วนเชฟโทบะนั้นตามมาทีหลังครับคือในตอนนั้นนะพูดแค่นี้มันก็ดูเหมือนไม่มีหลักฐานอะไรใช่ไหมว่าเฮ้ยก็อาจจะมาแบบคนละห้องก็ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะแต่ว่ามันโป๊ะแตกตรงที่เชฟโทบะน่ะลงมาเช็คเอาท์ห้องที่เรียวโกะเป็นคนเช็คอินครับเข้าใจไหมเรียวโกะมาเช็คอินส่วนขาลงมาเป็นเชฟโทบะลงมาเช็คเอาท์มันก็เลยโป๊ะแตกตรงนี้แหละนะฮะบุญชุนก็เลยเริ่มต้นการสืบสวนอย่างเข้มข้นทันทีด้วยการโทรไปถามทั้งคู่แม่งเลยนะครับในคืนวันที่4มิถุนายนนั่นเองบุญชุนนั้นถามเรียวโกะว่าเฮ้ยคุณรู้จักเชฟโทบะหรือเปล่าซึ่งเรียวโกะก็บอกว่ารู้จักนะครับแต่ว่าบุญชุนน่ะก็รีบยิงคำถามต่อไปแบบตรงไปตรงมาเลยว่าพวกคุณน่ะมีความสัมพันธ์กันใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยเรียวโกะในตอนนั้นนะครับรีบปฏิเสธกับบุญชุนแล้วก็บอกว่า เฮ้ยมันไม่จริงหรอกเราทั้งคู่น่ะแต่งงานกันไปหมดแล้ว แล้วก็มันไม่มีทางเลยเพราะว่าฉันน่ะเป็นคุณแม่ลูก3แล้วนะ ไม่มีทางเลยนะครับเรียวโกะนั้นใช้คำว่าไม่มีทางเลยเนี่ยหลายรอบมากนะครับในขณะที่ฝั่งเชฟโทบะก็ถูกบุญชุนโทรไปถามเช่นกันนะครับซึ่งเชฟโทบะก็บอกว่าเฮ้ยก็ไม่มีอะไรเราเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรเงี้ยแต่ว่าปรากฏว่าบุญชุนนั้นยิงคำถามแสกหน้าเชฟโทบะเลยนะครับว่านี่คุณคิดจะแต่งงานใหม่กับคุณเรียวโกะไหมปรากฏว่าตอนนั้นครับเชฟโทบะก็ดูมีพิรุธเหมือนกันครับเขาก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยไม่หรอกเขาอายุ 45 แล้ว แล้วก็ตอนนี้เขาเป็นหนุ่มเนี่ยแน่นอนว่าเรียวโกะเป็นเหมือนกับไอดอลที่ผู้ชายทุกคนน่ะอยากแต่งงานด้วยทั้งนั้น แต่ว่าสำหรับตอนนี้เขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ไม่ได้คิดจะแต่งงานอะไรกับเรียวโกะหรอกส่วนเรื่องการเป็นชู้เนี่ยเขาก็ดูตอบแบบอ้ำๆอึ้งๆนะครับก็คือปฏิเสธแหละแต่ว่าบอกว่าถ้าเกิดเขามีอะไรที่สามารถประกาศได้อย่างเป็นทางการก็จะติดต่อไป คือพอได้ยินประโยคนี้ มันก็ชัดแล้วนะมองจากดาวอังคารลงมาก็รู้เลยนะครับว่ามีพิรุธอย่างแน่นอนนะครับก็ข่าวบุญชุนในตอนแรกที่ออกมาก็มีประมาณนี้ครับพอมีข่าวลือออกมาทั้งคู่ก็ออกมาปฏิเสธแบบรัวๆเชฟโทบะตอนแรกก็คือปิดคอมเมนต์นะตอนแรกผมเข้าไปจะไปเผือกในแบบ YouTube ในอะไรเงี้ยแต่ว่าปรากฏว่าเขาปิดคอมเมนต์เรียบเลยนะฮะแต่ว่าบุญชุนอ่ะก็เรียกว่าแสบก็คือคายหลักฐานออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบสุดท้ายวันที่15มิถุนาที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยทั้งคู่ก็ออกมายอมรับแล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะก็สรุปง่ายๆว่าข่าวลือที่บุญชุนพูดมามันก็เป็นความจริงแหละจริงทั้งหมดไหมไม่รู้แต่ว่าก็คือเป็นชู้กันจริงประมาณนั้นนะครับซึ่งหลังจากนั้นรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมันถูกขุดออกมาแบบโอ้ยเละเทะไปหมดนะครับคือเขาขุดไปถึงขั้นว่าทั้งคู่เนี่ยมีการเขียนจดหมายรักถึงกันครับคือแลกเปลี่ยนไดอารี่กันอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกขำว่าเฮ้ยอะไรของเธอเป็นดารายุค 90 2000 ก็เลยใช้วิธีแบบยุคนั้นอยู่หรือไงแต่คือถ้าได้ดูจากคลิปประวัติของเรียวโกะในคลิปที่แล้วนะครับก็น่าจะเข้าใจนะเพราะว่าผมได้บอกว่าเรียวโกะนั้นเป็นคนที่ไม่เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรใดเลย Facebook หรือว่า Twitter Instagram อะไรเนี่ยเธอไม่มีเลยนะมีแค่ Official เว็บไซต์ที่ทางบริษัททำให้แม้แต่ Line เอยอะไรเอยเธอก็ไม่เล่นเลยเรียกว่าเป็นผู้หญิงยุค 90 จริงๆใช้การโทรศัพท์ใช้การเขียนอะไรอย่างเงี้ยพอจะเข้าใจได้ว่าทำไมทั้งคู่ถึงใช้การเขียนถึงกันนะซึ่งตอนจดหมายขอโทษน่ะเรียวโกะเองก็เขียนเป็นลายมือออกมาเช่นกันนะครับตอนนั้นก็ไม่รู้แหละว่าบุญชุนเขาไปเอามาได้ยังไงไปอยู่ใต้เตียงหรือไงนะฮะแต่ว่าเขาได้จดหมายที่เรียวโกะเขียนแลกเปลี่ยนกับตัวเชฟโทบะมาพออ่านปุ๊บอะเราก็เข้าใจได้เลยว่าจริงๆแล้วก็เป็นเรียวโกะเองนั่นแหละที่เหมือนกับเป็นฝ่ายเริ่มต้นนะครับจดหมายที่ทางบุญชุนเปิดเผยออกมาแล้วก็พอจะหาอ่านได้โดยที่ไม่เสียตังค์นะคือถ้าอยากอ่านฉบับเต็มอะต้องเสียตังค์นะครับคืออันนี้ผมไม่ได้อ่านแต่ว่าอ่านจากที่เขาเปิดเผยออกมาเป็นแบบ sample อะไรเงี้ยคืออย่างฉบับเนี้ยเขาบอกว่าเรียวโกะนั้นเขียนเอาไว้ในโปสการ์ดของโรงแรมหรูในวันที่บุญชุนไปจับโป๊ะนั่นแหละก็เลยไปได้โปสการ์ดนี้มาโป๊ะก็เลยแตกตรงนี้ด้วยนะครับก็ไม่รู้เขาจะเขียนทำไมเนาะ เรียวโกะเขียนจดหมายนี้ประมาณว่าฉันรู้สึกโดดเดี่ยวและสับสน แต่ว่าต้องขอบคุณเธอ ฉันเรียนรู้ที่จะไม่ยอมแพ้ต่อความรัก นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกตกหลุมรักได้แบบนี้ ตอนนี้ฉันมีความสุขที่ได้รักคุณ ฉันรักคุณมากสุซาคุหรืออีกอันหนึ่งครับ อันนี้เป็นไดอารี่ที่เขาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เธอเขียนว่าถึงคนที่สำคัญที่สุดบนโลกใบนี้สุซาคุที่ฉันรักมากและรักมาก จากวันนี้เราอาจจะต้องห่างกันสักระยะ แต่ฉันนั้นรู้สึกเหงาเหลือเกินโอ้ยอะไรประมาณนี้แหละก็ถ้าใครอยากอ่านฉบับเต็มก็ไปจ่ายเงินให้บุญชุนได้ แต่ว่าอันนี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ส่วนตัวมากๆนะ บุญชุนไปเอามาแล้วก็มาขายแบบนี้มันก็อาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะ จากจดหมายที่ออกมาเนี่ยทำให้ในเน็ตของญี่ปุ่นอ่ะเขาวิจารณ์กันเลยว่าแบบเฮ้ยความสัมพันธ์ของเรียวโกะกับชู้เนี่ยเรียวโกะมีความรู้สึกเหมือนเธอกลับไปเป็นเด็กสาวที่เพิ่งรู้จักการตกหลุมรักเป็นครั้งแรกยังไงอย่างนั้นน่ะแล้วกับสามี2คนที่ผ่านมาเธอไม่ได้ตกหลุมรักเลยหรือว่ายังไง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เขาสืบไปสืบมาก็คือตัวสามีคนปัจจุบันของเรียวโกะนะตัวที่เป็นช่างเทียนอ่ะเขาก็สงสัยในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะครับจนจ้างนักสืบเนี่ยแอบสืบเรื่องนี้อยู่อย่างลับๆแล้วก็หลังจากวันที่ทั้งคู่ออกมายอมรับเรื่องนี้ตัวสามีมีข่าวว่าบุกไปถึงร้านของเชฟเลยนะครับเราคาดหวังจะได้เห็นภาพกีฬามันๆชกอะไรกันใช่ไหมแต่ว่าไม่ครับเพราะว่าร้านของเชฟปิดนะครับปิดแบบไม่มีใครอยู่เลยนะฮะตอนนั้นนักข่าวก็เข้าไปรุมสัมภาษณ์ตัวสามีของเรียวโกะเฮ้ยเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวสามีเขาก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์นะครับซึ่งจริงๆชาวเน็ตเขาบอกว่าจริงๆไอ้ร้านอาหารที่โด่งดังของเชฟเนี่ยกับร้านเทียนของสามีของเรียวโกะเนี่ยอยู่ใกล้กันมากเลยครับเขาใช้คำว่าใกล้ขนาดสามารถใส่ slipper เดินไปได้อะก็คือใกล้ประมาณนั้นเลยนะส่วนเรื่องราวที่ว่าเรียวโกะกับเชฟโทบะเนี่ยเขามาเจอกันได้ยังไงนะครับเขาก็มีการขุดไปแล้วก็ไปเจอว่าทั้งคู่นั้นเจอกันตอนที่มาถ่ายงานนะครับที่ร้านของเชฟเนี่ยกับนิตยสารฉบับหนึ่งโดยมีเรียวโกะนั้นเป็นเหมือนกับแขกรับเชิญอ่ะซึ่งตัวเชฟในวัย 45 ก็คือย้อนกลับไปอยู่ในยุคฮิโรสุเอะบูมอ่ะเขาก็ตกหลุมรักเรียวโกะในยุคนั้นไม่ต่างจากผู้ชายคนอื่นๆในญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งในตอนนั้นอ่ะเชฟก็ยังโพสต์เรื่องนี้อยู่นะก็ไปขุดมาก็เป็นอันนี้นะฮะเชฟก็โพสต์เรื่องนี้ลง Twitter แล้วก็เรียกว่ามีเพื่อนๆอ่ะเข้ามาแซวกันยกใหญ่เชฟก็ยังบอกเลยว่าแบบโอ้ไม่อยากจะล้างมีดกับส้อมที่เรียวโกะใช้ในวันนั้นเลยอะไรเงี้ยส่วนเรียวโกะนั้นก็ดูเหมือนจะชื่นชอบเชฟคนนี้มานานแล้วเหมือนกันนะครับโดยบทสนทนาในวันนั้นน่ะเชฟน่ะบอกเรียวโกะว่าเขามีหนังสือภาพของเรียวโกะด้วยโดยใช้น้ำเสียงที่แบบตื่นเต้นเหมือนกับได้เจอดาราอะไรเงี้ยขณะที่เรียวโกะเองตอนนั้นก็บอกกับเชฟว่าเธออยากให้ลูกชายเธอเป็นเชฟนะครับเรียกว่าทั้งคู่ก็ชื่นชอบในตัวของกันและกันมาตั้งแต่ตอนนั้นก็พอเข้าใจได้ว่าเชฟยุคนั้นก็เหมือนผมนี่แหละชอบเรียวโกะในฐานะของแบบไอดอลแห่งชาติอะไรเงี้ยเหมือนผู้ชายทุกคนนะครับขณะที่เรียวโกะนั้นก็ชอบเชฟในฐานะที่เป็นเชฟตอนนี้อันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่หลุดออกมาณขณะนี้นะในวันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับซึ่งคิดว่าหลังจากนี้มันก็คงจะมีข่าวอะไรที่แบบหลุดออกมามากมายเพราะว่าวงการบันเทิงญี่ปุ่นไม่ปล่อยเรื่องอะไรแบบนี้แน่ๆนะครับก็ใครจะตามต่อก็ตามต่อไปนะแต่ว่าเรียนตามตรงว่าไม่ไหวแล้ว อ่านข่าวนี้มากๆก็รู้สึกแบบอึนๆมึนๆเหลือเกินนะครับก็สำหรับความรู้สึกส่วนตัวของผมอะในฐานะที่เป็นแฟนคลับฮิโรสุเอะมาตั้งแต่แบบยุคบีชบอยเป็นเด็กแบบทอมบอยก็ดูเธอมาตั้งแต่เธอยังเด็กๆเลยนะครับเพลงของเธอในยุคนั้นอะแม้เธอจะร้องไม่เก่งแต่ว่าด้วยความสดใสของเธอมันก็ทำให้เพลงของเธอยังถูกผมเปิดฟังอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งพอเห็นข่าวเนี่ยเอาจริงก็คือรู้สึกผิดหวังแหละที่มันออกมาเป็นแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ติดตามเธอน่ะก็คงจะรู้ว่าเอาจริงเธอไม่ได้แบบลุกใสๆแต่ว่าในช่วงวัยรุ่นน่ะเธอก็มีข่าวนู่นข่าวนี่หลุดออกมาหลายต่อหลายครั้งแล้วก็มีข่าวบางข่าวอย่างเช่น ในช่วงประมาณปี 2014 มั้งก็มีข่าวแบบหลุดมาว่ามีความสัมพันธ์กับดาราดังอย่างซาโต้ทาเครุหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นก็ข่าวมันก็เงียบไปนะฮะก็เรียกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกไม่ใช่เรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์มากสำหรับแฟนๆของเรียวโกะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วอ่ะคิดว่าความรักมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แบบโดยไม่รู้ตัวเราอาจจะเดินสวนทางกับคนที่มากินส้มตำหน้าปากซอยแล้วเราก็เกิดตกหลุมรักเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแต่ว่าปัญหามันก็คือทั้งคู่นั้นอยู่ในสถานะที่มีครอบครัวกันทั้งคู่แล้วนะเรียวโกะก็มีลูก3เชฟโทบะเองก็มีลูกมีภรรยาแล้วทั้งคู่เนี่ยอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถที่จะรักกันได้อะเพราะว่าความรักที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าปล่อยให้มันเลยเถิดไปแน่นอนว่ามันจะต้องทำลายทุกคนเลยนะครับคิดว่าทุกวันนี้เธอก็คงจะเห็นแล้วว่าความรักในครั้งเนี้ยมันทำร้ายใครไปบ้างนะครับคนที่โดนทำร้ายหนักที่สุดก็น่าจะเป็นจิตใจของตัวเธอเองจิตใจของเชฟโทบะซึ่งเธอบอกว่าเธอรักเขาจิตใจของทั้งสามีของเธอจิตใจของภรรยาของเชฟโทบะรวมถึงที่สำคัญก็คือลูกๆของเธอนะฮะก็ต้องมารับรู้เรื่องราวอะไรเหล่านี้แล้วก็โดนสื่อนั้นขุดกระจุยกระจายไปหมดนะครับความรักมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วความรักมันจะต้องไม่ทำร้ายใครมันไม่ผิดหรอกถ้าคุณจะรักใครสักคนนะครับแต่ว่าการที่คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์แต่ว่าก็มีความสัมพันธ์กับคนอื่นไปด้วยเนี่ยมันก็คงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะแก้ตัวใดๆได้ถ้าคุณรักเขามากพอคุณก็ต้องเลิกกับคนปัจจุบันแล้วก็ไปหาเขาถูกไหมมันง่ายๆแค่นั้นเลยครับคือถ้าใจคุณแบบโอ๊ยฉันรักคนนี้มากเหลือเกินคุณก็ต้องยุติความสัมพันธ์ในปัจจุบันให้ได้คือมันไม่มีทางที่แบบจับปลาสองมือแล้วมันไปตลอดรอดฝั่งนะฮะซึ่งบทสรุปของความรักของเธอณตอนนี้นะมันก็ทำร้ายทุกคนไปหมดเลยนะครับเธอนั้นถูกถอนสปอนเซอร์แล้วก็น่าจะต้องจ่ายค่าปรับอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่าเป็นความรักที่ราคาแพงมากๆแล้วก็ต้องแลกมาด้วยอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากซึ่งแน่นอนว่าคนที่เจ็บปวดที่สุดก็น่าจะเป็นตัวเธอนั่นแหละถ้าถามว่าผมเห็นใจไหมในฐานะของเพื่อนมนุษย์ในฐานะของคนที่ติดตามเธอมาตลอดผมก็เห็นใจเธอนะที่เธอต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เธอทำอ่ะมันก็ได้ทำร้ายคนอื่นไปเช่นกันคนที่ดูคลิปนี้อยู่เอาเรื่องของเธอนั้นเป็นตัวอย่างนะครับความรักมันไม่ใช่สิ่งผิดแต่ว่าสถานะของคุณณขณะนั้นต่างหากที่มันจะเป็นสิ่งที่กำหนดว่าผิดหรือไม่ถ้าคุณรักชู้มากพอคุณเดินออกไปหาเขาเลยบอกว่าชู้ไปเลิกกับภรรยามาตัวฉันก็จะเลิกกับสามีแล้วเรามารักกันเรามาแบบอยู่ด้วยกันถ้าคุณรักเขามากพอมันจะเป็นแบบนั้นครับแต่ว่าเรื่องราวที่พูดวันนี้แน่นอนว่าเราก็มองในฐานะคนนอกนะฮะเบื้องหลังเบื้องลึกเขาจะมีอะไรยังไงนั้น เราก็คงไม่อาจรู้ได้นะครับ เราก็รู้เท่าที่ข่าวเขาสื่อออกมา เราก็อาจจะไม่ตัดสินใครนะ เพราะว่าคิดว่าแต่ละคนเขาก็คงมีเหตุผลของเขานะฮะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรเลย มานั่งเหมือนมานั่งบ่นให้ฟังเฉยๆนะครับแล้ววันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ขอให้รักคนที่อยู่ข้างๆคุณให้มากนะครับบาย
Let it go 駆け出そう。